สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ RMUTP Update ค่ะ มาอัปเดตเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิมเลยนะคะ อยู่กับฝนนันทนาสีมาค่ะ ติดตามรับฟังกันได้ ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวข่าวสารที่เรานำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกัน ก็ยังคงเป็นเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในราชมงคลพระนครของเราเช่นเดิม สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ เป็นข่าวจากทางคณะศิลปศาสตร์ค่ะ ที่ได้มีการทำกิจกรรมนะคะ เสริมสร้างศักยภาพผู้นำรุ่นใหม่ ผ่านกิจกรรม อพสธค่ะ โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ยุทธภูมิสุวรรณเวชค่ะ คณบดีคณะศิลปศาสตร์ราชมงคลพระนคร ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ เสริมสร้างศักยภาพผู้นำรุ่นใหม่ ผ่านกิจกรรม อพสธ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ภูมิภูเบศร ศูนย์การเรียนรู้สมุนไพรและภูมิปัญญาสุขภาพ บางเดชะ และหมู่บ้านดงบัง ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ สำหรับกิจกรรมนี้นะคะ ก็จัดขึ้นมาเพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของผู้นำนักศึกษาของคณะศิลปศาสตร์ ผ่านกิจกรรม Soft Skill การเขียนโครงการและการบริหารจัดการโครงการให้ประสบความสำเร็จ รวมไปถึงกิจกรรม อพสธค่ะ ซึ่งเป็นการศึกษาการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ผู้นำนักศึกษาของคณะศิลปศาสตร์ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่มีความเข้าใจ แล้วก็เห็นความสำคัญของพืชสมุนไพร แนวทางการจัดสวนสมุนไพร แล้วก็การเลือกปลูกสมุนไพรที่สามารถนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรจากคัมภีร์อิติสารวักของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วย เพื่อที่จะนำมาใช้ในโครงการประยุกต์การใช้สมุนไพรในทางการแพทย์ไทย แล้วก็การแพทย์แผนใหม่ได้อย่างลงตัวค่ะ โดยทางคณะศิลปศาสตร์นะคะ ก็ได้มีโครงการที่จะวางแผนปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ เรือนหมอพรด้วยพืชสมุนไพร แล้วก็สามารถนำสมุนไพรต่างๆเหล่านี้นะคะ ไปพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนหรือว่านักศึกษาในอนาคตได้อีกด้วยค่ะ เพราะว่าตำรับยาของหมอพรของเรานั่นเองนะคะ ที่อยู่คู่กับเรือนหมอพร แล้วก็อยู่คู่กับราชมงคลพระนครของเรานะคะ ก็อนาคตจะมีการวางแผนในการปรับปรุงภูมิทัศน์นะคะ ให้มีพืชสมุนไพรอยู่บริเวณรอบๆเรือนหมอพร สามารถที่จะนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ในการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชน และก็นักศึกษาของเราได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ มาดูข่าวกันที่คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์กันบ้างดีกว่านะคะที่มีการจัดกิจกรรมถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์พระดาบสหลักสูตรเคหบริบาลค่ะ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์นะคะได้รับเชิญจากโรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการให้ดำเนินการถ่ายทอดความรู้แก่ศิษย์พระดาบสรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด หลักสูตรเคหบริบาลค่ะในวันที่ เก้า สิบหก ยี่สิบเก้า สามสิบ พฤษภาคมนะคะแล้วก็ในวันที่ หก แล้วก็ สิบสาม มิถุนายนที่โรงเรียนพระดาบสจังหวัดสมุทรปราการค่ะโดยสาขาวิชาออกแบบแฟชั่นและการจัดการสินค้าคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ก็ได้ถ่ายทอดความรู้ให้กับศิษย์พระดาบสนะคะในรายวิชาการซ่อมแซมและการดูแลรักษาเครื่องนุ่มห่มหัวข้อการเย็บด้วยมือค่ะแล้วก็การเย็บด้วยเครื่องเกาะเกี่ยวโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อัจฉาหัตถยานานนท์และอาจารย์มาริกาจงจิตเป็นวิทยากรค่ะ การทดสอบชนิดของเส้นด้ายนะคะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อัจฉาหัตถยานานนท์และอาจารย์ดอกเตอร์เกตทิพย์กรีเงินเป็นวิทยากรการทำน้ำยาซักผ้าสำหรับซักด้วยมือและการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์สันสนีเต็มเปี่ยมและอาจารย์เกชาลาวงศาเป็นวิทยากรค่ะ การเดินเส้นและการเย็บตะเข็บด้วยจักรการเย็บผลิตภัณฑ์จากผ้าโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อัจฉาหัตถยานานนท์และดอกเตอร์เกตทิพย์กรีเงินเป็นวิทยากรค่ะการซ่อมแซมและดัดแปลงเสื้อผ้าค่ะโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อัจฉาหัตถยานานนท์และดอกเตอร์เกตทิพย์กรีเงินค่ะการตกแต่งผ้าด้วยลวดลายสร้างสรรค์โดยดอกเตอร์สุวดีประดับและผู้ช่วยศาสตราจารย์ไตรธิกาพิชิตเดชเป็นวิทยากรค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะก็ยังได้มีการจัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ด้วยโดยทางคณะค่ะได้มีการจัดกิจกรรมแนะแนวการศึกษาและอาชีพฝ่ายกิจการนักศึกษาคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์จัดปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่นะคะในเป็นนักศึกษานะคะระดับปริญญาตรีหลักสูตร สี่ ปีแล้วก็เทียบโอนเพื่อให้นักศึกษาได้รู้จักผู้บริหารระดับมหาวิทยาลัยและระดับคณะค่ะการจัดการเรียนการสอนของคณะนะคะการเข้าถึงระบบการบริการนักศึกษาระเบียบวินัยข้อปฏิบัติในสถานศึกษากิจกรรมของคณะที่นักศึกษาต้องเข้าร่วมการผ่อนผันทหารการเรียนวิชาทหารค่ะเรื่องของทุนการศึกษารวมทั้งประชุมผู้ปกครองเพื่อชี้แจงในรายละเอียดนโยบายและแนวทางการปฏิบัติของมหาวิทยาลัยที่เกี่ยวข้องกับนักศึกษาด้วยโดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ธนภพโสดโยมค่ะคณบดีคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ผู้บริหารคณาจารย์อาจารย์ที่ปรึกษากล่าวต้อนรับแล้วก็ให้โอวาทแก่นักศึกษาใหม่เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาที่อาคารเรือนปัญญาชั้น สี่ คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ราชมงคลพระนครค่ะ ไปต่อกันที่ข่าวจากทางคณะบริหารธุรกิจบ้านนะคะที่มีการจัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและบุคลากรด้านบริหารธุรกิจ เก้า มทรค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กสิเดชสุทธิวานิชนะคะรองอธิการบดีฝ่ายบริหารกิจการสภามหาวิทยาลัยได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและก็บุคลากรด้านของบริหารธุรกิจ เก้า มทรค่ะและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนวลีไม้สักนะคะคณบดีคณะบริหารธุรกิจก็ได้เป็นผู้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการสำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการเสริมสร้างศักยภาพความเป็นเลิศด้านของภาวะผู้นำส่งเสริมให้เกิดความสามัคคีแล้วก็สร้างเครือข่ายทางการศึกษาของผู้บริหารคณาจารย์และก็บุคลากรด้านบริหารธุรกิจของทั้ง เก้า มทรค่ะตามเจตนารมณ์ของพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ในโอกาสนี้นะคะก็ได้มีการบรรยายพิเศษในหัวข้อบริหารธุรกิจแบบ Fit for Life ค่ะโดยคุณสุกรีสุภาวารีกุลนะคะให้เกียรติเป็นวิทยากรที่อาคารมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครศูนย์พาณิชยกรรมพระนครค่ะโดยในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รัตนวลีไม้สักคณบดีคณะบริหารธุรกิจของราชมงคลพระนครก็ได้นำผู้บริหารจาก เก้า มทรค่ะเข้าศึกษาดูงานที่บริษัท บี ดี ไอ Alloy Enterprise จำกัดจังหวัดฉะเชิงเทราและเยี่ยมชมมิวเซียมสยามที่กรุงเทพมหานครด้วยในวันที่ สิบห้า มิถุนายนค่ะคณะบริหารธุรกิจก็ได้มีการจัดกิจกรรมกลุ่มนะคะในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็สรุปผลของกิจกรรมการสัมมนาเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและบุคลากรด้านบริหารธุรกิจ เก้า มทรค่ะที่ห้องประชุมมงคลอาภาชั้นสองอาคารมงคลอาภาคณะบริหารธุรกิจราชมงคลพระนครของเราด้วยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวข่าวสารกิจกรรมที่เกิดขึ้นในรอบรั้วของราชมงคลพระนครที่ฝนได้หยิบยกนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังติดตามรับฟังกันในวันนี้ค่ะสามารถติดตามรับฟังรายการของเรากันได้ผ่านทาง YouTube ที่ RMUTP Live วันนี้หมดเวลาแล้วต้องลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ